ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ค่ะคือว่าเราจะห่อเล็กๆค่ะค่ะเจอภัยแล้งค่ะ
แต่ช่วงที่ผ่านมาเจอเจอภัยแล้งเนี่ยที่เนี่ยเจอแล้ง นะครับเลยเลยเลยลูกเล็กหน่อย
ความจริงจะเป็นเยอะกว่านี้อะค่ะ นิ่ม ถั่วแระนี่คือเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลตงพึ่งเจ้า แล้วคือเจ้าบ้านจะปลูกหลังฤดูกาลทำนาเนาะเก็บเกี่ยวการทำนาแล้วก็ ไอ้ปลูกเข้าโรงงานเจ้าซึ่งโรงงานก็ไปทำการคัดเกรดเพื่อส่งต่อประเทศญี่ปุ่นเจ้า พื้นที่ปลูกถั่วแระนี่ก็ประมาณสองร้อยไร่เจ้า แล้วก็มีจำนวน สามร้อยกว่าครัวเรือนเจ้าก็จะมีพื้นที่หลักคือปลูกนาทำนาแล้วก็ เสร็จทำนาแล้วก็ปลูกกระเทียมเจ้า กระเทียมเสร็จแล้วก็ปลูกผักกาดเขียวปีเพื่อทำไปเป็นผักกาดดองส่งโรงงานเจ้า เป็นพืชหลักของตำบลหนองพึ่งเนี่ยเจ้า ตีว่าเสร็จ เก็บเกี่ยวการทำนาแล้วก็จะมีการเผาซังข้าวจะนำมาปูปื้นเพื่อปลูกกระเทียมปลูกกระเทียมเสร็จแล้วเอากระเทียมออกแล้วก็จะต่อโดยผักกาดเขียวปีเพื่อส่งโรงงานเจ้า แต่เน้นคือบ่มีสารเคมี หลักๆเน้นเจ้าตีทำพืชหมุนเวียนตีดีเพราะว่าลดค่าใช้จ่ายเพราะบางคนต้องส่งลูกเรียนหนังสือก็ต้องปลูกไปเรื่อยๆ พืชที่ปลูกแล้วหักแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลือต่อพืชอีเนาะ ประมาณสักสองหมื่นเจ้าแล้วแต่ปลูกหนักปลูกน้อย ราคาถั่วแระนี่สิบสามบาท กระเทียมนี่ ปีนี้มันตกต่ำเนาะราคาแปดบาทเจ้า แล้วผักกาดนี่ราคาห้าบาทเจ้าในการทำเกษตรของหมู่ข้าเจ้านี่จำมาเน้นการเผาจะบ่ได้เผา สร้างข้าวบ่ได้เผาอะไรอย่างเลยเพราะว่าจะเป็น ตีสร้างข้าวนี่จะเป็นจุลินทรีย์ทำให้ดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์มีไส้เดือนมีอ่าพืชมีอาหารหลักของมันอยู่ในตัวแล้วจ้ะ ทำให้ ออกมานี่งาม เพราะว่าเราจะบ่เผาเลยเจ้า จะเน้นปุ๋ยอินทรีย์เจ้า จะลดไอ้ปุ๋ยเคมี เพราะว่าปุ๋ยเคมีทำให้ดินเสีย ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์นี่จะลดต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรเนี่ยเจ้า จากที่เกษตรกรหมู่บ้านเจ้านี่จะใจหลัก ไอ้พึ่งพาธรรมชาติ คือจะบ่ใช้สารเคมี ทำให้พืชผักออกมานี่ ดูเจริญเติบโตสวยงามพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาด สุขภาพดีเจ้า แล้ว ไอ้สารเคมีใน ในเม็ดเลือดก็จะบ่ บ่ บ่ บ่ค่อยมีค่ะ
เพราะมัน
เพราะทางตำบลไงเจ้า
มันต้องปลูกตอนที่ไอ้นี่มีช่วงที่น้ำใกล้ใกล้น้ำ
น้ำใกล้ๆน้ำ